เห็นว่า
สวัสดีครับ เจอกันช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งนะครับผมวันนี้
งามแล้วก็ส่งต่อไปให้เพื่อนๆของเรา
วันออกพรรษาเข้ามาเล่น
ก็เรียกว่า
สักการะไหว้
แชร์บุญ
ภูสิงห์นะครับผม
นะครับ
สวยๆครับผมนักท่องเที่ยวก็เยอะๆครับผม
พลังแชร์บุญ แชร์บุญไป
มากับ บ่าวซิงรถบรรทุก
ญาติญาติของเราเพื่อนของเรา
บ่าวตันครับผม เดี๋ยวเราจะพา
ครับ
เดิน
ทางบ้านให้ได้
ขึ้นไปภูสิงห์ประมาณจักร้อยขั้นก่อนตันเนาะ
รู้ว่า
ว้าว
มาครับผม สวัสดีครับผม เดินชมเข้าไป
สถานที่
ข้างบนเลย
ถือว่าเป็นที่มงคลเป็นที่ดี
พร้อม
เป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระ
นับขันดีวะ
เอาอยู่วะ
คู่บ้านคู่เมือง
ว้าสวยๆครับผม
เคยนับอยู่แต่จำไม่ได้
ภาพสวยๆ
นี้เราก็อยู่ที่พวกเรา
นู้นปลายยอด
แชร์สิ่งดีงามออก
เดี๋ยวเราจะ
ถ้าเราแชร์สิ่งไม่ดีไม่งามออกไปก็เป็นอกุศลแก่เราเช่นกัน
เดินทางไป ตอนนี้เลย
บอกไว้เลยว่า
สองคนสองคน
เดือนกันเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
เป็นชั่วโมงเลยบ่ แต่ว่ามันมีขันในพักด้วยนะ
เออ
ผมจะ มาเกือบทุกปีนะครับผม เพราะว่ามันบ่ไกลครับผมสักการะ แล้วก็สวยๆครับผม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมยอด ป้ายภูสิงห์ มา พาผู้สาวมาเดินจักเที่ยหรือบ่ตอนนี้
ว่า
บ่
เขามีคนพามา
บ่คือบ่พาเขามา
เอาคนพามา
บ่ เดี๋ยวเราอาจสิมาเจอ เนื้อคู่อยู่ภูสิงห์ก็ได้เนาะ ถึงยอดแล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับพิชิตบันไดสวรรค์ หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น ทุกคนต่างเหนื่อยล้า คนเยอะ ขอน้ำก่อนมั้ง
ขอนั่งมัน
ไปไปพาขอน้ำ มีจุดขายของ แสดงว่าทุกคนพึ่งขึ้นมา
อาน้ำยังน้ำอารมณ์อยู่
ไปครับผมขึ้นมาแล้ว เป็นไงจัน
สุดยอด
มาตรฐานบ่
มาทาน
โอ้หินเข้าพรรษา นี่ครับผม เข้าเดินทางมาเหนื่อยๆเข้าก็แบบ เขาเอื้อนว่า
กินลูกชิ้น
กิน แก้เหนื่อย โอ้ลูกชิ้น ลองทองไว้ครับ ดีแต่มีร้านอาหารน้ำนะครับ มีเช่าวัตถุมงคลด้วยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมพาเดินไปชม อาจจะมีโปรแกรมไปต่อ สะพานเทพสุดาครับ คนเยอะๆครับผม เขาก็มีมาตรการตรวจไข้ สามสิบห้าองศาแอลกอฮอล์เหยียบเท้า ครับ ไป มั่งมีสีสุขเขามีแบบ กระทงเทียนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอย สวยๆอ่ะ เป็นวัดขึ้นชื่อนะครับ มีน้ำตกด้วย
วินีโสรส
ถึงข้างในแล้วนะครับ
บ้านหนองไม้ตายนะคะพร้อมครอบครัวจากอำเภอหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ร่วมต่อยอดบุญกฐินอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ
องค์หลวงปู่ขาวองค์ใหญ่ๆ คนเยอะๆ บรรยากาศ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุริยัน คุณทองคำลีพล
เดี๋ยวเราพาเรากราบก่อน
คุณอรพันธ์ลีพล คุณทิพวรรณลีพล
หลวงปู่ขาว
ชายวายุ นายสมยุทธนะคะ ชาย
เดี๋ยวพาเดินเวียนเทียนนะครับผม กับองค์พระใหญ่ สามรอบ ต้องเว้นระยะห่างอยู่ในห้อง สองรอบ อีกรอบหนึ่งนะครับ อลังการมากเลย เราต้องเดิน อู้ ดูพระจันทร์ ดูพระจันทร์ พระจันทร์อย่างสวยเลย นี่เขาเรียกว่าวิว ของเมืองสัสขันธ์ เหลืออีกจุดหนึ่งที่เรายัง ไม่ได้เข้าไปชม เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับผม รอยพระพุทธบาท นี่ ยังสวยเลย เข้ามาให้ตั้งเหรียญนะครับ
ตั้งเงินเหรียญเหรอ
อืม มีเงินเหรียญหรือเปล่า
มีเต็มกระเป๋าเอาวะล่ะ
ฮะ
เอาวะล่ะ
เอามาจากเหรียญกันนะ โซ่ฝีมือกันนะ เขามีหลายวิธีครับผม ขัดตั้งแบบนี้ว่าได้ก็มีแบบพิงพิง <laughs> ตั้งอย่างเงี้ย
ตั้งว่าได้กอง
เออมีแบบพิงนะ
กอง โอ้โห
ไปพาเปล่าตับนั้น
เหรียญหน่อย
โซ่สเต็ป มันเรียนบาทเรียนบาท
เดี๋ยวเรา
เอา ไม่เอาเรียนใหญ่นะครับ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่กับความนิ่งของมือเราเหมือนเดิม
นะ อือ
ได้แล้วครับเหรียญหนึ่ง สูตรแบบนี้เอาอยู่ไว้ <laughs> เดี๋ยวจะตั้งแบบ
เดี๋ยวมันเดินบาทเลย
ผืนไหนเนาะ
มันบ่ได้นะ
ต้องใช้สมาธิหลายเลย
โอ้ เหรียญบาท
มันไม่เคยเรียนหาเรียนสิบเลยที่
เออ
เอาหน่วยได้แล้ว
อ่า
เอออันนี้ของแท้
คือเก่งเดียวอ่ะ
เรียบร้อยครับผม อ่ะ ลองตั้งจิตอธิษฐานจะได้
อืม
สมดังปรารถนาหรือไม่
ถึงไหนถึงจะได้
โอ้
อ้าว
เอาโอเค
ได้แล้วเว้ย
<laughs> เจ้าเรา
อ้าว ด้วยกันด้วยเนี่ย
เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆครับผมบรรยากาศดี
ว่าแล้วกระเป๋าหนัก
ที่ท่องเที่ยว ภูสิงห์ มาเดี๋ยวเราจะ เอาสามอันครับ
วัน วันนี้ ลูกเอาตามวันเกิดก็ได้นะคะเกิดวันไหนบ้าง
โอ้ของผมวันพุธครับ
วันพุธก็ใช้สีขาวอยู่ดีแล้วก็วันอะไรอีกครับ
ครับผม
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์สีเหลืองจ้ะ
วันพุธค่ะ
วันพุธสีขาว เพราะว่ามันสีมันหมด
ครับ
แต่ว่าแต่ส่วนมากเขาใช้วันวันสีขาวนี่แหละวันพระนะคะ
เป็นวันพระนะครับ อันนี้แล้ว ตามศรัทธานะครับ สาธุ
เอาเจใส่ตู้เลยนะครับ อธิษฐานนะคะวันนี้วันพระขอขมาพระรัตนตรัยนะลูกเนาะขอพร
เนาะ
ครับ
วันเกิดนะคะ
อ่ะ
ฮะ เอาใส่ร่วมกันละ ทำกันละครับ
ของหนูวันจันทร์ใช่ไหมลูก
ไปครับผม
วันจันทร์
เดี๋ยวจะพามาลอย
อธิษฐานแล้วเราจะลอยตรงที่หน้าน้ำตกนะคะ
น้ำตกหยุดแล้ววันนี้ อืม สาธุเด้อเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล่องก่อน ตอนนี้เราเที่ยวน้ำใจแล้วครับเดี๋ยวพาจะ
มาแล้วมาแล้ว
รอรถ ขึ้นมาเหนื่อยๆดีแต่มีรถ บริการ สอง ไป
เอาขึ้นมาเนี่ย อ่ะเอาขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะจะมาบิ๊กบอสเทนเด้เนาะ
เออเหี้ยปีนี้คงไม่มีอ่ะ
มีมีเขาจะว่าจะจัดตัว ฟรีนะครับผมค่าลงมาขอบคุณพี่มากๆครับผม นี่แบบ รถรับส่งด้วยครับผม ไม่เสียตังค์นะครับค่าลง